นี่สิบบาทนะคะ ผักชีนะคะ
ยอดเด็ดอีกเลย
สิบบาท
เออ ก็เก็บเอาแค่นั้นเนาะ
ดูผักชีค่อยแม่ออฟสิบบาท
โอ้สาวปานสิบบาท
อืมสาปานก็สิบบาท
อืม เดี๋ยวก็รอเอาผักนั่นแหละ ให้เพื่อนกำ
โอ้เราต้องจัดเนาะ
ใช่ ให้เพื่อนกำ
อันนี้ก็สิบบาท
ไหน
ยังไง แอดเบนเอา
โอ
คน้อื่นไม่เอาแอดเบนเอาคนเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเขากินกับอะไรนี่นะมันมันหื่นไหมเชอมันหื่นไหม
เอาจะไปลาบ
กับลาบปลา
เชอเหรอ
ไม่เป็นไร
เออ มัน
อืม
ผักเขียว
แซ่บมันหื่นเลยนะมัน
แล้วค่อยไปชอบอันนี้ เจ้าก็ชอบอันนั้นเนาะอืมนั่นแหละ
อ๋อชอบใครชอบมันไม่ว่ากัน
อันนั้นก็ชอบ
โอ้โหนี่
มีรสชาติ
อันนั้น
น่ากิน
ด้วย
กำละเท่าไหร่เลยนะ
สิบบาทค่ะ
โอ้โหกำเท่าหัวเนี่ย
นี่สปานถ่ายคลิปหนึ่งนี่นี่นี่
นี่นะคะพ่อค้าเพื่อก็จะมัด
อืม
เออโอ้โห
เลยโอ้โห
ใบใหญ่กินใบเดียวก็อิ่มแล้วเนาะ
ใช่
อือหือ
ไม่เป็นไรนะ
ผักอ่อนๆนะคะ
แอดเบนชอบนะ
อืม โอ้ยจะได้สักกี่กรัมเนี่ย
จะได้มาบ่อยมากแล้วนี่
เนาะ
กินผักเนี่ยอร่อย
แจ้งออเดอร์เพื่อนเพื่อนจะได้ล็อกของไว้ให้
อืมเอาผักอันนี้เหรอ
เออเรา
ผัดยังไง ใส่เนื้อไหม
ก็ใส่เนื้อด้วยแล้วก็
ใส่หมู
ใส่ใส่หมู เนื้อหมูแล้วก็ เอ่อ ซอส หอย
แล้วข้าวสวยเรา
ข้าวสวยเราข้าวเหนียวแหละ
หึ
กินได้อร่อยเหมือนกันข้าวสวยด้วยไหมนึ่งข้าว
เออ หุงข้าวนั่นแหละเนาะไอ้ปาน
ถ้าถ้าข้าวสวยนี้เราต้องนึ่งแต่ตอนแรงเนาะดีไหม
อืม
ใส่ใส่ถังไว้บ่
ใช่ใช่
ต้นเดียวก็กินไม่หมด
มันน่าสนใจมากเลยนะสีไม่ใช่อะไรนะ คือ คือแบบอุดหนุนเพื่อนด้วยแล้วก็เราก็ได้บุญด้วย
ได้ได้บุญ
ใช่
นะ
ไปเลี้ยงวันเด็ก
ใช่มันเด็ก
กกตูม
กกตูม
วันพฤหัสใช่ไหม
มีดใครอยู่ในตะกร้าค่อยเนาะ
โอเคนะ เดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีนะคะ
อืม
FC แต่ตอนนี้ขออนุญาต โอ้โห ชม นี่ค่ะเพื่อนเพื่อนทำอันนี้ให้นะ
ขอดูกำละสิบบาทนะคะ
คะน้าเพิ่นก็มีเยอะเนาะ
ใช่คณะก็เยอะ
อืม
แต่เส้นก็โอเคนะเพิ่นบอกว่าทำไง
อืม
ผัดซีอิ๊วบ่
ผัดซีอิ๊วหรือผัดราดหน้า หรือทำราดหน้า
อื้อหื
ซีอิ๊วก็ได้ราดหน้าก็ได้คะน้าเข้า
อ
อืม
กันมาก
รับรองว่าคนแน่นเอียดแน่นอน
ใช่แน่นเอียด
อื้อหือสิบบาท
อืม
แน่นแน่นอน
แล้ว
อร่อยด้วยขะแหนงด้วยเนี่ย
เอาเบอร์เพิ่นไปไว้ในเด้อเห็นนั่นนะ
โอเค
ได้เยอะกว่ายอดใหญ่อีกเนาะ
เอาน้ำวิวก็ได้
อืม
โอเคนะอยู่กับพี่
ได้อยู่บ่
เอออืม
วิวนะคะ
เบอร์
พ่อแม่
สำหรับ
เบอร์
เบอร์โทร
เบอร์ป้า
อันนี้เท่าไหร่คะน้านี่นะ
ค่อยไปถ่ายโทรศัพท์มาได้แบบนี้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยขอแล้วค่อยส่ง
อันนี้ของใครคะน้าใครอ่ะ
โอเค
ของแม่ออฟเหรอ
คณะเว้นอันนี้คณะ
ได้
เหรอ เหรอ
ค่อยนี่ ลูกชายก็ชอบโอ้ยพ่อค้ามารับแล้ว
อืม
พ่อค้ามารับแล้ว พ่อค้ามาแล้วนี
อืมพ่อค้ามารับถึงที่แล้ว
่
อื้อหื
พ่อค้ามารับผักไปขายแล้ว
อ
สั่งไว้เด้อเห็นฉันเขาเอาไปขายเบิดได้
จ้าได้ค่ะได้
ต้องต้องจองไว้นะ
โอเค
มื้ออื่นวันพุธเนาะมื้อฮื้อพอดีพฤหัสพอดีค่อยเจ็บ
อืม งานคือวัน
มื้ออื่นค่อยพัก
วันพฤหัส
งานคือวันพฤหัส
จ้า
ก็เก็บก็เก็บพรุ่งนี้แล้ว
นะงานคือวันพฤหัสนะจ๊ะ
เจ็บพรุ่งนี้เนาะตอนเย็น
อืม
ลวกผักนี่เขาก็กินพวกแม่ๆน่ะ มันงาม
งาม
ว่าอยากเมื่ออยากไปเฝ้าอยู่ได้แปลงผักเบิดมืออืมท่าน
อ่อนซอน เห็นไอวิวถ่ายตอนนั้นสวยสวย
ให้ท่านปาไปเก็บได้มันขออยู่นี่ละเบิดมือ
ตอนนั้น มันยังอันโนนั้นยังไม่เจ็บนะ
อืมฮึ
ตอนนี้มันแหนงมันแบบนี้นะ
อืม
อืมตอนนั้น
อืม
อืมเป็นรอบตอนนั้น
ยิ่งยอดอวบๆเนาะ
ยอด
ยิ่งแบบ
ยอดใหญ่นี่ปะปึ้งเลยเมื่อเช้านี่ไปเอาขนงดีกว่า
อืม อืม
มันอ่อนได้อันนี้นะ
อ่อนมาก มันขึ้นใหม่เนาะ
อืม
อืม
โอ้หมื่นทะลุเลยผักผักไอ้แม่ค้านี่ เพราะว่าได้ห้าพันแล้วได้เพิ่นบอกนะ
อืม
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 หลักหมื่น
แล้วก็ยังต่อข้าวโพดอีกเป็นรุ่นๆไปเน้น
อืม เออใช่
ข้าวโพดก็จะจองอยู่นะ
แล้วก็พอหมดข้าวโพดปุ๊บก็เราก็จะได้กลับมากินผักนี่อีกเหมือนเดิม เพราะว่าเพิ่นลงแปลงแล้วไง
อืม
อืม
เออเห็นไหม
สิ้นเดือนประมาณวันที่สิบ
สิ้นเดือน อื
ก็จะเลิกทำประมาณ
ม
ผักที่ลงใหม่
เดือนมีนาแกบอกว่าถ้าถ้ามันเป็นหน้าร้อนมันจะแมลงเยอะ
ใช่ มันจะค่อนค่อนข้าง
ของ
อืม
ทำยาก
เก่ายังไม่หมดเลยนะในตู้เย็นน่ะ
อืมไอ้ปานซื้อไปสมทบอีกแล้ว
ของใหม่อีก เพราะว่าไม่ค่อยได้กินผัก
อืม
ไม่ค่อยได้กินหรอก กินแต่อาหาร
กินแต่
กินแต่อาหารสาวปานบอกว่า ผักมันไม่ไต่เพิ่นว่าอยู่
เออผักมันเป็นไทย
อืม
ไปทานหมูกระทะนะตักพักนะบริโชนเลยแล้ว
เออผักไม่เอาเลย
เออผักไม่มองวันนั้น
เออ
ไปกินหมูกระทะผักจนได้เอากลับมาบ้านได้
ไป กินหมูกระทะกันเถอะ
เออเนาะคืออยู่เนาะสักวันไปกินที่สกลเถอะเรา
ไม่กินที่บ้านนี่แหละมันไม่ได้ไลฟ์เนาะ
กินที่บ้านได้ไหมนี่ไงผักเราอ่ะ
เนาะ
เอาเอาแต่
อืม
โอ้ถ้ากินหมูกระทะเขาก็ไม่กินผักแล้ว
ให้เจ้ากินเลยอาหาร
ก็เอา
เดี๋ยวพวกเราจะกินผัก
เออ
อืม
เออคือ
เบนจะกินเองผักนะ
อืม
อืมค่อยก็จะกินอยู่ผัก
อืม เนาะ
ราดน้ำจิ้มนี่อร่อยมากเลยนะผักสดแบบนี้ยิ่งฮะ
เย็นนี้เลยไหม เย็นนี้เลยไหม
โอ้คันว่าพระจันทร์ถ้าได้พี่น้องเอ้ย
เออ ไปขายมันเสร็จแล้วก็กินหมูกระทะวะ
ก็ไปซื้อมาก็ทำกินกันเลย
อืม
เรามีผักไงวันนี้เราเอาผักไปก่อนพรุ่ง
เออ
อืม
นี้แกก็จะเก็บให้เราที่เราจะเข้างาน เอ่อโรงเรียนกกตูมต่อ
อืม
เอาแต่คะน้านะ
เออ ใช่ค่ะรับแต่คณะ
เอาแต่คะน้าเพราะเราทำอย่างเดียว
จ้าแล้วจะเอาไว้ให้
มันจะได้กินง่าย ๆด้วยเป็นเส้น
อืม
เส้นนี่ต้องเป็น
เพราะวันนี้พวกเราก็
เส้นเส้นแบบไหน
เส้นใหญ่
เส้นใหญ่
เส้นใหญ่เส้นใหญ่
แม่ค้าขออนุญาตนั่งสบายๆนะคะเพราะว่าปวดขานะคะเข้าใจ
กองใหญ่มาก
ปวดขา
เพื่อนเข้าใจเพื่อนนะคะ
เอาเอาคะน้าหลายเขาเลยมือนั้นมืออื่น
อ่าเดี๋ยวเราจะคุยหลังบ้านกันนะคะ
จ้า
โอเคนะคะแต่ว่าตอนนี้นะคะโครงการของเรานะคะก็
แอดเตอร์แอดวิวนี่เอา ขนม
โอ้
เอ่อ
นี่
อืม
แอดจะร่วมนะคะ
กินรองท้องไปก่อน
อืมลองท้องค่ะ
ทำบุญนะคะกับ
มันเปิดยัง
แม่ออฟด้วยนะคะซึ่งเอ่อเราก็ไม่ค่อยได้นะคะทำบุญร่วมกันนะคะ
อืม
ร่วมด้วยช่วยกันเพราะ
ใช่นะคะ
แต่
ว่า
วันนี้แอด
แต่
ลูกของเราก็โรงเรียนอยู่โรงเรียนกกตูม
ก็ถือโอกาสดีนะคะ
แต่ของสาวปานนี่จะทำกับลูกสะใภ้ย่าอาชิแล้วก็น้องแอนเพิ่งนัดกันไปแล้วจองตัวเอาไหมจองตัวให้เลยไหมเดี๋ยวโทรคุยกับคุณครู
อืม โอเค โอเค
ลองเลย
เออจองเลยค่ะหนึ่งโต๊ะนะคะ
เออโอเค
จองเลย จองเลยเอาจองเลย
โต๊ะหนึ่งหรือสองโต๊ะอืมโอเค
จองเลย
โอเค
โต๊ะหนึ่งมันหอมใช่บ่
อืม ก็เอ่อแม่ออฟต้องการอะไรมีหมดนะที่บ้านบอกได้เลยว่าอยากได้
โต๊ะหนึ่งก็ อืม อืม
เออ เดี๋ยวเราค่อยเอาไป
อะไร อุปกรณ์อะไรก็แจ้งได้เลยเดี๋ยว
เออ
ไปแจกน้องอันด้วย
เออใส่รถ
อืมน้องอันที่โรงเรียนอ่ะ
อ่า ก็พร้อมนะ
อันซอนเด
อ่า วันนี้ก็ถือว่าพอมาเอ่อเห็นผักสวยๆแล้วนะคะ
้ผักเออ
แอดก็คิดโครงการดีๆนะได้
อืม
อืม
ออกไอเดียเลยเนาะ
ใช่ ไอเดียก็ออกมา และเย็นนี้คิดว่าลุ้นๆว่าจะได้กินหมูกระทะ
ผัด
ผัก
ถ้าไปฮอดตลาดได้คูณสองเลย
สดๆไหม่เอ่ย
ผัดเส้นใหญ่นะ
เออเออนั่นแหละ
เนอะ
กินตลาดเอาไปนี่เล่าเอ็ดสองข้าวบาทได้นี่นะ
อืม
อ๋อ
อืม
เออ ก็ไปแบ่ง
ที่เด็ดเกิดเลยแล้วยังวะ
แบ่ง
เออ
เห็นผักงาม
โหพ่อเป้านะ ไอเดียออกเลยเห็นไหมคะ
เอาจริงเขาไปทำจริงทำยี่สิบบาทจริง
เออแล้ว
อืมอยากจะชวนขายแต่วันนี้แล้ว
อืม
เรื่องการขายนะไม่ต้องเผย
นี่
เอ้ย นี่
เนาะ
เพราะนี่มีไอเดียเลยนะเนี่ย อยากจะขายแล้วตอนนี้
อืม รับเลยรับถึงสวน
มาเอาเลยตอนเย็น
อืม
อืม
ไม่งั้นตลาดไทยจะมีเหรอ
ไปบ้านคนบุญข้าว
ใช่ไหม
อืม
เดียว
แป๊บเดียว
อืม
ค่อยไปนะ อืม
บ้านกบุญคนเยอะ
อืมพระเจ้าซื้อดีได้
เดี๋ยวนี้รับเลยแล้วเราก็ไปขายก็เอามากินเลี้ยงวันเด็กนี่แล้ว ไปขายก็เอามาเฮ็ดวันเด็กคือเก่าหนละแต่ว่าเราก็ได้คลิปด้วย
ตอนเย็นน่ะ
อืม
ได้ขายของด้วย
เดี๋ยวตอนเย็นโทรมานะ จะเก็บ
โอเคค่ะ
เก็บวันนี้ ถ้าจะเอาไปขาย
เดี๋ยว ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวจะส่งให้
โอ้ยดู
นี่แหละเดี๋ยวแจ้งไปเดี๋ยวแจ้งไปค่ะพี่
ยอดนะ ยอดอวบอวบ
ค่ะ เอาไม่ใส่เข่งปะ
ได้ประมาณกี่มัดเนี่ยนี่ ได้ประมาณ
ไม่ได้นับเลย
นั่นแหละ ยังไม่ได้นับเลย
ยังไม่ได้นับ
ตอนเย็นน่ะ
เอาไปเอามาจะถึงสิบมัดไหม
ตอนเย็นประมาณยี่สิบสามสิบนี่แหละ
สามสี่มัด
อืม
เพื่อนอันอันเนี้ยเพื่อนมามาให้เราดู
เดี๋ยวก็พวกก็จะมาเก็บอีก
แต่เดี๋ยวเพื่อนก็จะกลับเข้ามา
อืม
งานของเพื่อนอยู่แล้ว
อืม
แต่ตอนเนี้ยคือมาเปิดสวนให้พวกเรานะคะได้ชม
มึงแม่ ปลูกได้ยังไง อันนี้เท่าไหร่นะกำนี่นะ
ยี่สิบบาทค่ะ
ไอ้ปานเอาเข่งมานับสิมันมีกี่มัดแล้วนี่
ชม ชมบรรยากาศ
อือหือ
มันกองท่วมหัวได้นี่นะ
ประมาณแปด
ผมเบนยังไม่ได้นับเลยนะ
แปดเก้า
อืมนับเลยเว้ย
ของเบนกำยังของเบนเอาแค่นั้นเหรอหนึ่ง สอง
สา
สาม
ม
สี่ ห้า
ป๊าด
หก เจ็ด แปด
โอ้ยเบิดซ้ำบัดนี้
เก้า สิบ
สิบโอ้พอดีลงตัวมั้งเว้นเอาเท่าไหร่ล่ะ
ยังไงอยู่ตะกร้ายังไม่ได้นับให้เลย
ไม่ได้อยู่ในตะกร้า
เอาเจ้าไม่เอาเหรอผักกระดอกกระเดกนี่
ก็มีนะหมดเลย
เออมาเลือกค่อยเอา
อืมเดี๋ยว
ก็ต้องไล่ก่อน
ก็ได้หนึ่งสอง
เพิ่นไปนับของเพื่อนต่างหากเนาะ
ก็ถ้าเหลือเดี๋ยวเบนเอาหมด
สาม
เออค่อยเอาก็ได้ไม่ยาก
เลย
เออเนี่ยค่อยเอานี่แหละ
ก็อันนั้นอีกด้วยไง
สี่ อันนี้แหละ
แต่เดี๋ยวให้เพื่อนทำให้เสร็จก่อน
สี่เป็นสิบสี่
เด้สิบห้าตัวนั้น
เด้คนเอ็ดอยู่เด้สิบห้า
อืมสิบห้า อ่าเอานี่แหละค่อยเอากองนี่แหละนั่นก็ อืม
เอาไปไม่กินเราก็จะเอาไปงานเอาไปงานไป
โอ้ย มันได้ยอดมันจนหักเนี่ยมันอ่อนนะ
อืม
ซื้อดิน
เขาเก็บตอนเช้าพร้อมนี้
อืมหัก
มันอ่อน มันคือน้ำเหมาะ
เหรอ
เด้
เอาแค่ข้างนาบอกอันนี้เด้
เดี๋ยวมื้อแรกเพิ่นเอาไปเถอะเพิ่นนี่นะ
บอกหอมบ่
โอ้ ยไม่ออก
หึ
คักเนาะ
สุดยอดมาก
ถ้าเราไปคู่สมุนเดี๋ยวเราได้อยู่มัดหนึ่งอยู่เทิน
อือหือ
เหลืออีกมัดหนึ่งบ่
ออมไง
เอาโลดนี่เอาเลยเอาของป้าก็ได้เดี๋ยืว
อ ม
หาอยู่วันนี้
คนไปทอดสวนไผ่
อืม
อ่าเนี่ยแหละ
เลย
สิบ
เก้า
สามสิบ
อืม
สามสิบ
อ่ะ
นั่นล่ะคันได้งบก็
โอเค และนั่นด้วย
สามสิบ
ได้ใช้เบิดปีเบิด
อ่าใช่มาก
ก็ว่าไปนะ
สี่สิบตัวนี้
เราจอไป
โอเค
ยากนะผมมี
เรียบร้อยแล้วผัก
ห้าสิบบาท
ไส้
เยอะเลย
เดี๋ยวมารอบหน้าเอาเข่งมา
เต็มตะกร้า
อันถุงนะมันอยู่เฮือนเนาะมันขาว
เอาเข่งมาเอง
ครับ
อืม
เนาะ ดูดูนะเสร็จ
ขอบคุณหลาย ๆ แม่ปูเป้เอ้ย
จ้า ขอบคุณค่ะ
อืม
ได้คนละหาบละสี่เนาะโอ้
โอ้ย
วันหน้าอุดหนุนใหม่
คนละหาบ
ยอด
เบนเบนเท่าไหร่ทั้งหมดน่ะ
นะคะ
ของเบนหกสิบบาท
โห
หกสิบหาบเซ
จ้ะ
ค่อยห้าสิบ
อืม
หาบเซ
พ่อได้สองอย่างเลยนี่
อืม อันนี้ล้น
หนึ่งร้อยจนมาใส่อันนี้อีก
ร้อยกว่าบาทใช่ไหม
มันไม่ใช่อะไรใบมันใหญ่
อืม
อันเนี้ย
อือหือ
เออ ก็นั่นแหละ มันได้เยอะ
อืม
แต่มันสวยมากเลย
สวยสด
ใช่
สวยสวย
ด้วย นะคะเราก็กลับบ้านนะคะไปทำแบบใหม่ต่อนะคะ
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณน้องวิวน้องเต๋อด้วยนะที่พามานะลูกนะ
นี่นะคะสำหรับคลิป
สด
จ้า
นี้ก็ขอขอ FC
ๆ กลับ
ไป
ไปเพียงเท่านี้นะคะ
ไปกินที่บ้าน
ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดี
โอ้ เด็กๆก็ชอบด้วยที่บ้าน
เอามาลงอยู่เฮือนเนาะนี่
แบ่งไหมผักชีเนี่ยจะแบ่งกินไหมนี่
ใช่ค่ะ ก็เลย
วิวแบ่งเอาไหมล่ะ
ไปเลยนะสุดยอดสุดยอดเนี่ยนะคะ
อืม
เอาแม่เธอจะไปซ่อนนะ
ก็ ผักนะสามสี่ชนิด
อืม
บางที
นะก็
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะ
น้องวิวอยากไปซ่อน
หลากหลาย
คลิปหน้า
ก็เอา
เมนู
ค่ะ